โดเรมอนตอนยุทธการเทียนวาย
ฮะ เฮ้ย เฮ้ยรอดไปเลย
นี่
ไอ้
เฮ้ย
เอา
โอ้ย
เอา
เฮ้ย
เกมเซ็ต โอ้ยจูนเต็มเลย
นี่พวกแกทำอะไรกันอยู่แบบนี้หมายความว่ายังไงกันมีใจจะเล่นบ้างหรือเปล่าตั้งใจเล่นกันหน่อยสิมาที่สุดเลย
คือว่าถึงจะพูดแบบนั้นก็เหอะนะมัน
พวกเราก็ตั้งใจเล่นแล้วนะแอน
ตอนนี้ทีมใจแอนของเราตกต่ำลงมากเลยคือเป็นแบบนี้ต่อไปได้อันดับบวยในฤดูกาลนี้แน่เลยเข้าใจกันบ้างหรือเปล่า เพราะงั้นแหละจากนี้ไปจะเอาระบบทีมสำรองมาใช้กัน
ทีมสำรองเหรอมืออาชีพจังเลยฮะ
ถูกต้องคนที่มีผลงานแนวไหนจะต้องตกลงไปอยู่ในทีมสำรอง
ดึง
ผู้เล่นทีมสำรองจะไม่ได้ลงแข่งขันต้องทำหน้าที่เก็บบอลอย่างเดียว
เอ๊ะ
นอกจากนั้นถ้าใครมีคนรู้จักที่เก่งๆก็พาตัวมาได้เลยแล้วจะเปลี่ยนสมาชิกไปเรื่อยๆ
โอ้ย
ถ้าเข้าใจแล้วไปก็ได้เลย
ไหวไหมเนี่ย โอ้ย ไหวไหวแล้วมั้งเออ
เฮ้ย
ข่มขู่อยู่คนเดียว
เหนื่อยจะตาย
ทำไมต้องทำเรื่องโหดร้ายแบบนี้ เล่นไม่ดีก็ต้องเก็บบอลแต่ถ้าเอาแต่เก็บบอลอย่างเดียวแล้วจะเก่งขึ้นมาได้ยังไงกันเล่า สรุปก็คืออดเล่นบอลไปตลอดชีวิตไง
จะใช่อย่างนั้นเหรอ
ก็ต้องใช่สิใจแอนน่ะยึดติดกับผลแพ้ชนะมากเกินไปแล้วกีฬาก็ต้องมีแพ้มีชนะหมอนั่นไม่มีคุณสมบัติของโค้ชเลย
โอ้โห นี่ฉันน่ะมีเรื่องไม่เข้าใจอยู่อย่างหนึ่งนะทำไมนายถึงมั่นใจว่าจะตกลงไปอยู่ทีมสำรองอะ
ก็ฉันเป็นคนไม่เอาไหนที่สุดในทีมนี่นะ
ฉันคิดว่านายน่ะมันน่าสมเพชสิ้นดีเลยถ้าฝีมือไม่เอาไหนทำไมถึงไม่พยายามฝึกซ้อมให้เก่งขึ้นมาเล่าต้องตั้งใจฝึกซ้อมให้เก่งจนกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ที่เป็นความหวังของทีมไปเลยใจ
อ๋อ
เป็นเพราะนายน่ะไม่จริงจังนั่นแหละไม่ลองดูแล้วจะรู้ได้ยังไงเล่า
ใช่แล้วล่ะโดเรมอนมันต้องให้ได้ประมาณนั้นแหละขอบใจมากเลยนะคำพูดเมื่อกี้ทำให้ฉันตาสว่างขึ้นมาแล้วล่ะ โดเรมอนฉันจะลองดู
นายเข้าใจก็ดีแล้ว
ฉันจะลองดูนะโดเรมอนนะ
ดีมากเลยดีมากเลยต้องพยายามนะ เอาไปเลยหนทางสู่ชัยชนะย่อมมาจากความพยายาม ดีมาก
เอ้ยอะ
ยอดเลยเราต้องพยายามให้ถึงที่สุดล่ะ
ไปฝึกซ้อมกันเลย
ไปเลย
ไม่ได้นะ
จะ
เจ๋ย
การเรียนน่ะเป็นสิ่งสำคัญกว่า
เอา
แม่จะเก็บอุปกรณ์เอาไว้ให้ก่อน
อะไรกันล่ะ
เฮ้ย
ถ้าไม่ฝึกซ้อมมีหวังต้องไปอยู่ทีมสำรองแน่อดเล่นเบสบอลช่วยชีวิตฉันนี่มันโชคร้ายจริงๆเลยพอจะพยายามก็หน่อยกลับต้องมาเจอเรื่องแบบนี้อีก ทำไมต้องเป็นฉันด้วย
ช่วยไม่ได้แฮะ
ฮะนึกแล้วนะต้องมีของวิเศษเอามาช่วยฉันใช่ไหมล่ะ
มันก็ไม่ใช่ของดีสักเท่าไหร่หรอกนะ เทียน Y
เฮ้ยนี่มันอะไร
ก็พอถูกส่งไอ้เนี่ยให้ปุ๊บนะไม่ว่าจะขอร้องแบบไหนก็ปฏิเสธไม่ได้เลย
จริงเหรอ
ยังไงก็ลองใช้ดูก่อนเถอะนะ
แม่ครับ
แม่ไม่คืนเบสบอลให้หรอก
อ๋อไม่ใช่หรอกครับช่วยรับไอ้นี่ทีสิครับ
นี่มันอะไรกัน
ก็ช่วยรับเอาไว้ก่อนเถอะครับ
อะไรกันล่ะเนี่ยอุ้ยตายจริง โอ้ยให้แม่รับของดีๆแบบนี้เอาไว้มันจะดีเหรอถ้างั้นนะแม่จะทำตามที่โนบิตะพูดทุกอย่างเลยจ้านะนะนะ
งั้นผมขอไม้เบสบอลคืนนะฮะ
ได้อยู่แล้วจ้า
ผมจะรีบไปรีบมานะครับแม่
สบาย
ว่าแต่นี่มันอะไรเหรอโนบิตะ
อย่าไปคิดให้มันมากความเลยล่ะครับแม่
จะเป็นอะไรก็ช่างเถอะ
โอ้โหกว้างไปทางไหนของนายแล้วเนี่ยเหรอไปทางไหนเล่า ฮึบบอลแค่นี้ก็รับไม่ได้แล้วเนี่ย ฮึบ บอลแค่นั้นก็หวดไม่โดนอีกแล้วเนี่ยวิ่งเร็วกว่านี้หน่อยดิเร็วๆเข้าเร็วๆเข้าเร็วๆเข้าแบบนั้นเอาแง่ๆเลยมัวทำอะไรอยู่เล่า
ไม่เห็นจะต้องว่ากันเสียหายหายก็ได้นี่
แต่ว่าความห่วยของนายนี่นะมันไม่ธรรมดาเลย
กลับไปซะ
ถ้างั้นขอกลับเลยแล้วกัน
แค่ตัวคนเดียวก็ฝึกซ้อมได้อยู่แล้ว คุณเล่นโนบิตะขว้างบอลลูกแรกออกไปแล้ว โอ้ย คุณเล่นโนบิตะขว้างบอลลูกที่สอง อ๋อ ลูกที่สามเฮ้ย ลูกที่สี่ ฮะโดนแล้วเอ๊ยยังอยู่ในมือฉันนี่
เอ้ขอโทษขอโทษนะไอ้นั่นน่ะฉันเป็นคนขว้างเองอ่ะ
เป็นไงฝีมือของลูกพี่ลูกน้องของฉัน
สุดยอดเลยพรุ่งนี้ต้องมาลงแข่งให้ได้นะบอกให้
ได้อยู่แล้ว
ขอบใจมากเลยนะทีนี้ก็มองเห็นภาพรวมขึ้นมาแล้วทำรายชื่อกันดีกว่า
ฉันน่ะเป็นคนหาผู้เล่นเก่งๆมาให้นะอย่าเอาฉันไปอยู่ทีมสำรองนะแอนนะ
ได้อยู่แล้ว
แบบนี้ก็ชัดเจนเลยเราไม่เหมาะกับความพยายามจริงๆนั่นแหละ จะทำอะไรมันก็เหนื่อยเปล่าอยู่ดีอะ ไม่มีใครเห็นใช่ไหม ไม่ได้จะใช้ของแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดไหนว่าจะคว้าชัยชนะมาด้วยความพยายามไงเล่าโนบิตะเอ้ย
เอาเลยเลยเลย ว้ายอดเลยโนบิตะยอด
ยอดเลยยอดเลย
โนบิตะ อ้าวหล่น
โนบิตะอยู่ทีมสำรองทีมสำรอง
แต่ว่า เขาอาจชนะด้วยความพยายามไม่ได้
นะรายชื่อเหรอจะถามไปให้มันได้อะไรขึ้นมาเนี่ย
คือ ฉันคงมีชื่ออยู่ด้วยใช่ไหม
ไม่เห็นจะต้องถามเลยนายอยู่ทีมสำรองอยู่แล้ว
ฮะ ช่วยรับไอ้นี่ไปทีได้ไหมเนี่ย
อะไรกันทีมรูปร่างพิลึกพิลึกแฮะ
ยังไงก็รับเอาไว้ก่อนเถอะนะ
ยังไงก็ไม่รู้แต่ตั้งให้ก็จะรับไว้ก็แล้วกันนะเวอไก มันจะดีเหรอที่ให้คนที่แบบนี้กับฉันไม่ดีมั้งฉันเอาคืนให้นายดีกว่าเกรงใจเกรงใจย่า
ช่างมันเถอะแค่ไหนฉันลงแข่งวันพรุ่งนี้ก็พอแล้ว
เอาเข้าใจแล้วสัญญาระหว่างผู้ชายกันละกันนะ
งั้นฝากด้วยนะ
ของดีเดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเฮ้ยฉันรับของดีแบบนี้เอาไว้ฝ่ายเดียวมันไม่ได้หรอกมันเกรงอกเกรงใจ นี่หนังสือแต่งช่วยรับไว้ที
เอาไม่เอาอ่ะ
รับไว้เถอะนะ นี่เพื่อนรับหน่อย
เรื่องที่เข้าใจยากแบบนี้มีอยู่ด้วยเหรอเนี่ย
อะไรล่ะ
ก็ฉันเห็นรายชื่อที่ส่งให้ทีมคู่แข่งดูแล้วว่าถอดฉันออกจากทีมแล้วก็ใส่ชื่อโนบิตะแทนมันหมายความว่ายังไง
ไอ้เรื่องนี้รู้กันอยู่แล้วมาถามทำไมนั่นเป็นเพราะว่าโนบิตะที่มือห่วยกว่านายตั้งหลายเท่าอ่ะเจ๊
แล้วทำไมกันเล่า
เงียบไปเลยนะอย่ามาโต้แย้งการตัดสินใจของโค้ชจะบอกให้
ทำไมกันล่ะเนี่ย
ฉันบอกให้เงียบไงเรา
ใจเอ็นเถอะใจเอ็นเปิดประตูดิเถอะทำกับฉันได้ไง
ดูดิ มันแปลกจริงๆอะเนอะ
ยังไงก็เถอะนะใส่ชื่อโนบิตะเอาไว้แบบเนี้ย
มีแววแพ้ตั้งแต่เริ่มแล้ว
ดูเหมือนว่าจะต่างจากที่คุยกันเอาไว้นะฉันขอถอนตัวนะถ้ามีเรื่องอะไรก็ติดต่อด้วยล่ะไปละ
เดี๋ยวก่อนสิ อะไร
เฮ้ย อ้าวมีของแบบนี้ตกอยู่ด้วยล่ะ
เทียน Y คืออะไรอ่ะ
เนี่ยต้องเป็นสัญญาณของใจแอนแน่ๆเลยนะ
เขียนเอาไว้ว่าท่านโนบิตะ
มีรับลมคมในจริงๆด้วย
ลองถามใจแอนกันเหอะ
ใช่
ใช่แล้วใช่แล้ว
เอ๊ะใจแอนอยู่บ้านใช่ไหม ช่วยอธิบายให้เราเข้าใจหน่อยเหอะนะ
ไม่รู้
ทำไมนายถึงเอาโนบิตะเข้าร่วมทีมล่ะ
ฉันจำไม่ได้ลืมไปแล้ว เทียนรูปตัววายรักจังเลย
โนบิตะบอกว่าปวดหัวคงออกมาพบไม่ได้หรอกจ้า
พูดไม่จริงชัดๆเลยโกหก
โนบิตะหันละอาย
เลย
สิ
บอกมานะ
บอกมาเลยเทียนไว้คืออะไรบอกมาเลยเทียนไว้คืออะไร
โนบิตะ
ออกมาออกมาดิ
พูดได้ยังไงเล่าออกมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ยวุ่นวายกันใหญ่แล้วล่ะทีนี้
โอ๊ย
ออกมาบอกให้ออกมา โนบิตะออกมาสิ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เรียกเข้าไปเลย
โนบิตะบอกว่าปวดหัวคงออกมาพบไม่ได้หรอกจ้า
พูดไม่จริงชัดๆเลยโกหก
โนบิตะหันละอาย
เลย
สิ
บอกมานะ
บอกมาเลยเทียนไว้คืออะไรบอกมาเลยเทียนไว้คืออะไร
โนบิตะ
ออกมาออกมาดิ
พูดได้ยังไงเล่าออกมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ยวุ่นวายกันใหญ่แล้วล่ะทีนี้
โอ๊ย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 
ออกมาบอกให้ออกมา โนบิตะออกมาสิเรียกเข้าไปเลยพูดไม่จริงชัดๆเลยโกหก
โนบิตะบอกว่าปวดหัวคงออกมาพบไม่ได้หรอกจ้า
โนบิตะหันละอายสิ
เลยบอกมาเลยเทียนไว้คืออะไรบอกมาเลยเทียนไว้คืออะไร
บอกมานะออกมาออกมาดิ
โนบิตะพูดได้ยังไงเล่าออกมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ยวุ่นวายกันใหญ่แล้วล่ะทีนี้
โอ๊ย
ออกมาบอกให้ออกมา โนบิตะออกมาสิ
นี่ โอ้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 
โอ้โห
เราเพียงเข้าไปเลย โนบิตะคนโกหกออกมา
อ้าย
บอกให้ออกมายังไงล่ะ
ออกมาดิโนบิตะออกมาแล้วเข้าแล้ว
ไหนจะลงความไม่พอใจที่ฉันจะลงแข่งขนาดนั้นจะเหรอ
ออกมาแล้วโนบิตะโนบิตะ
แต่ว่านะโนบิตะทำแบบนั้นแล้วนายไม่ตะกิดตะขวงใจบ้างหรือยังไงก็นายใช้เทียนไวนี่
ขนาดโดเรมอนยังพูดอย่างนี้เลยเหรอ โดเรมอนบอกเองนะว่าถ้าไม่ลองดูก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะ
ก็ มันก็ใช่อยู่หรอกนะ
ไม่แน่ว่าวันพรุ่งนี้ฉันอาจจะทำโฮมรันสำเร็จก็ได้นี่
อย่าพูดอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้สิ
ก็ได้ งั้นพรุ่งนี้ฉันจะโชว์ฟอร์มให้กระจายไปเลย
เราไม่เลิกงาน
นี่
ไม่เลิก
ง่ายๆหรอก
ไม่มีทางเลิกง่ายๆนะ
ง่ายๆหรอกแน่ๆแล้วกลับกันแน่แล้วกลับ
แล้วพรุ่งนี้เจอดี
ดีกว่า
มาไปเลย
ดีกว่าพรุ่งนี้เอาใหม่
ใช่
เฮ้ย
ไม่ยอมออกมาเลย
คอยดูพรุ่งนี้เถอะ ชื่อถ้าฝนไม่ตกฉันก็คงตีโฮมรันไปแล้วล่ะ
โอ้ยยังจะพูดอยู่อีกอ่ะ
โนบิตะทาเคชิมาหาจ้า
ใจแอนน่ะเหรอ ทำไมกันนะ การแข่งระงับไปแล้วนี่
การแข่งนะครับไปแล้วแต่ก็เล่นเบสบอลได้
พูดอะไรของนายอ่ะ
ใจฉันรักของดีแบบนั้นฝ่ายเดียวได้ยังไงกันเล่าไป
เฮ้ย โอ้ยช่างเถอะไม่ต้องมาตอบแทนฉันก็ได้
คงจะไม่ได้หรอกฉันเกรงใจ
อ้าว โดเรมอนช่วยฉันทีสิ
เฮ้ยไม่ได้แล้วนะในเมื่อรับเทียน Y เอาไว้แล้วก็ต้องทำตามสัญญาให้ลุล่วงไปอ่ะ
มันเป็นสัญญาระหว่างลูกผู้ชายถึงจะพูดยังไงก็ต้องให้นายเล่นเบสบอลให้จงได้เลยทีเดียว
อะไรกันแล้ว
อีกลูกหนึ่ง
ขอสักทีได้ไหม
ไม่ได้นายต้องพยายามให้มากกว่านี้มันเป็นสัญลักษณ์ระหว่างลูกผู้ชาย
โอ้ย
ให้ตายสิ
ฮัชชี่